พี่ตู้นะเจ้านักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการนะคะ สำหรับวันนี้ก็จะเป็นการคัดเลือกเกษตรกร บุคคล ทางการเกษตรและสถาบันเกษตรกรดีเด่น ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนาะเจ้า คัดเลือกระดับจังหวัดที่ได้ที่หนึ่งชนะเลิศเนี่ยค่ะ เพื่อที่จะไปแข่งระดับเขต ระดับเขตเนาะ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะไปแข่งในระดับประเทศต่อไป สำหรับในวันนี้นะคะ คณะกรรมการมาทั้งหมดสี่ท่าน ท่านแรกนะเจ้า ว่าที่ร้อยตรีดุจเดี่ยว วงศ์ภักดิ์ หัวหน้ากลุ่มอารักขาพืชเจ้าเป็นคณะกรรมการเป็นประธานคณะกรรมการค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
แล้วก็ท่านที่สอง นายสมรรถชัยมาลารัตน์ หัวหน้ากลุ่มยุทธศาสตร์และสารสนเทศ ท่านที่สาม นางสาวพรสวรรค์ นินสนธิค่ะ
สวัสดีค่ะ
นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ จากกลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการผลิต แล้วก็ท่านสุดท้ายนะคะ นางสาวสุวรรณีคำมี นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการจากกลุ่มสถาบันนะคะ
สวัสดีค่ะ
ส่งเสริมและพัฒนาเกษตรกร
ก็ยังไปอยู่นะ
เจ้า
ไปเนาะ
สำหรับหลักเกณฑ์ในการคัดเลือก เดี๋ยวน้องจะอู้ในเรื่องของคุณสมบัติสาขาทำสวนก่อนนะคะ เกษตรกรสาขาทำสวนก็คือหมายถึงเกษตรกรตีประกอบอาชีพทำสวน
อืม
เป็นหลักนะเจ้า
อ๋อแจกเล่ม
เช่นการปลูก
ไปแจกเลย
ไม้ผลที่เราปลูกส้มเนี่ยเนาะค่ะ แล้วก็จะต้องมีรายได้จากการทำสวนบ่น้อยกว่าหกสิบ ขอร้อยละหกสิบนะเจ้าของรายได้ภาคการเกษตร แล้วก็จะต้องเป็นเกษตรกรที่ปฏิบัติจริงในพื้นที่ของตัวเองค่ะ คุณสมบัติเฉพาะ จะต้องขึ้นทะเบียนเกษตรกรนะเจ้า แล้วก็จะต้องผ่านกระบวนการผลิตที่ได้รับ การรับรองมาตรฐาน เช่น จี เอ พี เกษตรปลอดภัย หรือเกษตรอินทรีย์สำหรับพืชอาหาร หรือมาตรฐานอื่นๆ ข้อที่สามก็คือเกษตรกรมีพื้นที่ทำสวน แปลงที่ส่งเข้าประกวดจะต้องเป็นแปลงของตัวเก่า แล้วก็จะต้องถูกต้องตามกฎหมาย โดยตรวจสอบเอกสารสิทธิทำกินหรือหนังสือรับรองประโยชน์ในที่ดินของรัฐหรือ เอกสารที่ทางราชการออกให้ แสดงอันนี้สาวคะแนนเจ้า
เจ้าเกษตรแปลงใหญ่สวนเช่าเนี่ยเจ้า เจ้า
ส่วนข้อที่สี่ก็คือการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมยี่สิบคะแนนค่ะ
มาแล้วเจ้าเจ้าหน้าที่มาแล้วเจ้า กำลังเริ่มอู้กันอยู่เจ้า มาล่วงแล้วเจ้า
ต่อไปนะเจ้าก็จะเป็น
เจ้าเจ้า เจ้าเจ้าตาม
การแนะนำตัวของผู้เข้าร่วมการประกวดเนาะค่ะ โดยนำเสนอผ่านทางวิดีโอ แล้วก็ PowerPoint นะเจ้า ใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาที หลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นการซักถามจากคณะกรรมการเนาะ แล้วก็เดี๋ยวก็
สิบเอ็ดไร่กว่านะเจ้าครั้งแรกนะเจ้าเนาะที่สิบปีผ่านมาเคยปลูกส้มมาแล้วเจ้าเนาะปลูกแต่บ่บ่ประสบความสำเร็จเจ้าเพราะว่ามันก็ขาดการเอาความใจใส่หลายๆอย่างเจ้าก็เลยจากแป้งส้มนะเจ้าก็มาเป็นนาข้าวนะเจ้าจากสิบเอ็ดไร่เนี่ยเจ้ามาเป็นนาข้าวก็ได้สองสามปีก็บ่ไหวเจ้านาข้าวก็ถูกเจ้าแรงงานก็แพงเจ้าบ่ไหวอันนี้ก็ได้เข้าเข้ากับส่วนราชการนะเจ้าเนาะได้เข้าไปเป็นผู้นำเป็นอย่างนี้นะเจ้าก็มีความรู้มีความรู้มาก็เลยได้คำแนะนำจากเกษตรนะเจ้าเนาะเกษตรอำเภอนะเจ้าเนาะเกษตรอำเภอเชียงของนะเจ้าว่าเพิ่นก็อู้ว่าครั้งครั้งแรกเคยปลูกมาแล้วลองปลูกอีกครั้งนะเจ้าเจ้าก็ไปเอาความรู้จากเพิ่นมานะเจ้าเนาะก็มาปลูกแห่งกำหนึ่งนะเจ้าตอนนี้ก็ประสบความสำเร็จนะเจ้าเนาะก็มาปลูกแหมนะเจ้าเพราะได้คำแนะนำจากเพิ่นในการปลูกการการวิธีปลูกการรักษาอีเจ้าก็ตอนนี้ก็ปลูกมาได้ประมาณได้หกเจ็ดปีแล้วเจ้าก็ประสบความสำเร็จในการเรื่องการปลูกนะเจ้าเรื่องการดูแลนะเจ้าเนาะสวนส้มนะเจ้าเนาะก็
อันเนี้ยมันเป็นชื่อสามี
เพราะว่าเคยทำมาก่อนในครั้งแรกก็ปลูกนะเจ้าเนาะปลูกก็มันดูแลนะเจ้าเนาะ
กำลังอนงมา แล้วก็ เขาจดทะเบียนกันถูกต้อง
ใจ ครั้งแรกก็ใจขี้วัวขี้ควายนะเริ่มปลูกนะเจ้าเนาะมันก็เป็น
แล้วก็อันเนี้ยมันสิบเอ็ดไร่อันนี้ก็
ใจ
สิบเอ็ดไร่คือฉบับนี้
มันก็เป็นทางที่ดีนะเจ้าเนาะเฮือดินเตยจากนั้นมาก็
เนี่ยเป็นแปลงชื่อ อือฮึมันก็
การปลูกส้มนะเจ้าเนาะก็ใจผสมผสานกันนะเจ้าเนาะจะจะใจอันชีวภาพหมดก็บ่ได้นะเจ้าเนาะโอ้ตามความเป็นจริงนะเจ้าเนาะก็ทำมาเรื่อยๆนะเจ้าจนประสบความสำเร็จที่ได้คำแนะนำจากเจ้าหน้าที่เป็นมานะเจ้าเนาะเจ้าก็ลุกบันมาในการดูแลนะเจ้าเนาะดูแลก็ในการดูแลก็ทำตามสเต็ปการทำสวนส้มนะเจ้าเนาะพ่นยาเป็นระยะใส่ปุ๋ยเป็นระยะนะเจ้าตามสัดส่วนของเปิ้นนะเจ้าเนาะที่พืชเป็นต้องการที่ได้คำแนะนำมานะเจ้าสำหรับเจ้าก็ในการทำเกษตรนะเจ้าทำเกษตรแปลงใหญ่สวนส้มเนี่ยเจ้าประสบความสำเร็จมากเลยในการในการที่ว่าจุนเจือครอบครัวนะเจ้าซึ่งแต่ก่อนมาก็ทำมาทุกอย่างเจ้าบ่ว่าสวนข้าวโพดบ่ว่านาข้าวว่าหยังทำมาหมดก็บ่ประสบความสำเร็จนะเจ้ามาทำสวนส้มนะเจ้าได้คำแนะนำตีหลายๆทางหลายๆด้านนะเจ้าเจ้าก็ประสบความสำเร็จมากๆเลยเจ้าถ้าเจ้าอยากมีวิธีแต่ว่าท่านจะเพราะว่าก็ตั้งคำถามมาได้แล้วเจ้าเนาะก็ให้ตั้งหัวหน้าถามได้นะเจ้า